สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม นะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ เป็น Most Active อันดับที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ TMB นะ TMB ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ แปดสิบ สตางค์ถึง หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็สามารถยืนเหนือแนว หนึ่งบาทหก สตางค์ได้แล้วนะ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ตามลำดับนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งบาทหก สตางค์นะครับ ตัวถัดไป BGRIM เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะ ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตัวถัดไป บี ดี เอ็ม เอส อ่า เป็น sideway เห็นไหมครับ sideway ในกรอบ สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบสาม บาท หกสิบ สตางค์ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะ เออ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้ายังไปต่ออีกนะครับ ก็มี มีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะ เออ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยไม่สามารถยืนเหนือ ยี่สิบสาม บาท หกสิบ ได้ก็พิจารณาขายทำกำไรนะครับ สำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส เนาะ ตัวถัดไป SCC นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามร้อยยี่สิบ บาทถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็สามารถทะลุแนวต้านสำคัญคือ สามร้อยหกสิบเก้า ไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เขายืนได้แข็งๆแล้วกัน ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ตัวถัดไป IVL นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเก้า เนาะ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวถัดไป JAS เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาเฉยๆเนาะ ตอนนี้ก็มาชนแนวต้านพอดีนะครับ แนวต้านพอดีคือ สามบาทสี่สิบ นะ ก็ขอให้ผ่านให้ได้ละกัน คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามบาทแปด สตางค์นะครับ ถ้าผ่าน สามบาทสี่สิบ ไปได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ สามบาทเจ็ดสิบ นะครับ ตัวถัดไป PTTGC ทะลุกรอบ sideway ไปแล้วนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ ก็คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทยี่สิบห้า สตางค์นะ ตัวถัดไป SCB เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ หกสิบ บาทถึง เก้าสิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆ เอช เอ ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ถือต่อไปนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบ บาทนะ แนวต้านถัดไปคือ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวถัดไป BBL ภาพก็เหมือนกันเลยนะ ก็คือเป็น sideway ในกรอบ เก้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ตอนนี้ก็ชนแนวต้านยืนละเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า นะครับ ถ้าผ่านไปได้อีกยังยืนได้แบบแข็งๆอีกก็มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับตัว BBL ตัวถัดไป ซี พี เอฟ เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ สามสิบเอ็ด บาทเนาะ เออ นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่า ตัวเซ็ตนะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ สิบ อันดับนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ของ Most Active นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เออ จะได้ไม่พลาดคลิป แล้วก็ข้อมูลการอัปเดตจากทางช่องของเรานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ YouTube ด้านหน้าได้เลยนะครับ ผมก็มีสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆให้นะครับ คือการบ้านหุ้นนะ มันมี สาม เลเวลนะครับ เลเวลที่หนึ่งก็อาทิตย์ละวันนะครับ วันจันทร์นะครับ เลเวลที่สองก็จันทร์พุธศุกร์นะครับ เลเวลที่สามก็ทุกวันพร้อมกับ TFEX เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ Gold Future นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ